นี่มาดูวิว ข้างทางเลยนะคะ22 บาทตลอด ต่างจะ22 บาทเนาะจาก กระโทกถึง ในโคราชนะคะ เพราะว่าเป็นรถธรรมดาไม่ใช่รถปรับอากาศ นี่เลยค่ะ พามาดู สากเหมิงบ้านกระโทกนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปปั้น กันต่ำเนาะ จับได้นะคะ เป็นสัญลักษณ์สำหรับชาวกระโทกโชคชัยของเรานี่เองค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ เสียงนกกระร้องค่ะ นี่เลยค่ะ พามาดู สากเหมิงบ้านกระโทกนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปปั้น กันต่ำเนาะ เจอกันคลิปหน้าตอนถึงเมืองแล้วเด้อค่ะ มากันค่ะ ม.3ไม่ค่อยคนเขานั่งคนอื่นเขานั่งเนาะ นั่งไหน นี่แหละ แล้วพ่อนั่งไหนเนี่ย ไปเที่ยวเมือง เป็นสัญลักษณ์สำหรับชาวกระโทกโชคชัยของเรานี่เองค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ เสียงนกกระร้องค่ะ นี่เลยค่ะ พามาดู สากเหมิงบ้านกระโทกนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปปั้น กันต่ำเนาะ ผู้หญิงจะถือพายนะคะ ถือพายเนาะ นี่ค่ะ เป็นรูปปั้น เป็นสัญลักษณ์สำหรับชาวกระโทกโชคชัยของเรานี่เองค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ เสียงนกกระร้องค่ะมากันค่ะ ม.3ไม่ค่อยคนเขานั่งคนอื่นเขานั่งเนาะ มีรูปปั้นผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิง ผู้ชายสอง ผู้หญิงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะดูเขาทำ คนก็มาตลาดแต่เช้ากัน อันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์สมัยโบราณโบราณเนาะ นี่มีตู้โทรศัพท์ด้วยนะคะ ยัง คนก็มาตลาดแต่เช้ากัน อันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์สมัยโบราณโบราณเนาะ นี่มีตู้โทรศัพท์ด้วยนะคะ ยังมีรูปปั้นผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิง ผู้ชายสอง ผู้หญิงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะดูเขาทำ เอ๊ นี่มาดูวิว ข้างทางด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้กับพาพี่ๆน้องๆมานั่งรถเมล์โดยสารไปเมืองกันค่ะคนก็มาตลาดแต่เช้ากัน อันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์สมัยโบราณโบราณเนาะ นี่มีตู้โทรศัพท์ด้วยนะคะ ยัง ไหน นี่แหละ แล้วมานั่งไหนเนี่ย ไปเที่ยวเมือง2 บาทตลอด บาทละ22 บาทเนาะจาก กระโทกถึง ในโคราชนะคะ เพราะว่าเป็นรถธรรมดาไม่ใช่รถปรับอากาศ มีรูปปั้นผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิง ผู้ชายสอง ผู้หญิงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะดูเขาทำ เอ๊ พาเพื่อนๆมานั่งรถบัสประจำทางค่ะ ค่ะคลิปนี้กับพาพี่ๆน้องๆมานั่งรถเมล์โดยสารไปเมืองกันค่ะ มีรูปปั้นผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิง ผู้ชายสอง ผู้หญิงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะดูเขาทำ เอ๊ ค่ะคลิปนี้กับพาพี่ๆน้องๆมานั่งรถเมล์โดยสารไปเมืองกันค่ะ12 บาทตลอด บาทละ22 บาทเนาะจาก กระโทกถึง ในโคราชนะคะ เพราะว่าเป็นรถธรรมดาไม่ใช่รถปรับอากาศไปเที่ยวขึ้นรถบัสนานแล้วเนาะ นานแล้วไม่ค่อยได้ขึ้นเพราะส่วนมากจะขี่รถไปเอง แล้วเนี่ยง่วงนอน แล้วก็หนาวด้วย ก็เลย มากันค่ะ บอสามไม่ค่อยคนเขานั่งคนอื่นเขานั่งเนาะ นี่มาดูวิว ข้างทางด้วยนะคะ คนก็มาตลาดแต่เช้ากัน อันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์สมัยโบราณโบราณเนาะ นี่มีตู้โทรศัพท์ด้วยนะคะ ยัง <laughs> เรามานั่งรอรถเมล์ก่อนนะคะ ไม่รู้รถเมล์เขาจะมาตอนกี่โมงค่ะ น่าจะพลาดเที่ยวแรกแล้วแหละ นี่น่าจะเป็นเที่ยวที่สอง แล้วรถบัสมาแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะรถกันค่ะ พาเพื่อนๆมานั่งรถบัสประจำทางค่ะ ยังมีให้เราเห็นอยู่เนาะ ยังมีให้เราเห็นอยู่ค่ะ ระหว่างที่รอ รถบัสเนาะที่จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งหนึ่งค่ะ เจอกันคลิปหน้าตอนถึงเมืองแล้วเด้อค่ะ นี่เลยค่ะ พามาดู สากเหมิงบ้านกระโทกนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปปั้น กันต่ำเนาะ ก็ยังไม่สว่างเลยนะคะ ตี 5กว่าแล้วเนาะ ยังมืดอยู่เลย จับได้นะคะ ก็ยังไม่สว่างเลยนะคะ ตี 5กว่าแล้วเนาะ ยังมืดอยู่เลย คนก็มาตลาดแต่เช้ากัน อันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์สมัยโบราณโบราณเนาะ นี่มีตู้โทรศัพท์ด้วยนะคะ ยังเจอกันคลิปหน้าตอนถึงเมืองแล้วเด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมานั่งรถเมล์โดยสารไปเมืองกันค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมานั่งรถเมล์โดยสารไปเมืองกันค่ะ22 บาทตลอด น่าจะ22 บาทเนาะจาก กระโทกถึง ในโคราชนะคะ เพราะว่าเป็นรถธรรมดาไม่ใช่รถปรับอากาศ จับได้นะคะ นี่ดูวิว ข้างทางเลยนะคะ เรามานั่งรอรถเมล์ก่อนนะคะ ไม่รู้รถเมล์เขาจะมาตอนกี่โมงค่ะ น่าจะพลาดเที่ยวแรกแล้วแหละ นี่จะเป็นเที่ยวที่สอง แล้วรถบัสมาแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะรถกันค่ะ ตี 5เกือบครึ่งแล้วค่ะ นี่ดูวิว ข้างทางเลยนะคะ มีรูปปั้นผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิง ผู้ชายสอง ผู้หญิงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะดูเขาทำ เอ๊22 บาทตลอด น่าจะ22 บาทเนาะจาก กระโทกถึง ในโคราชนะคะ เพราะว่าเป็นรถธรรมดาไม่ใช่รถปรับอากาศ 12 บาทตลอด น่าจะ22 บาทเนาะจาก กระโทกถึง ในโคราชนะคะ เพราะว่าเป็นรถธรรมดาไม่ใช่รถปรับอากาศ มาดูวิว ข้างทางเลยนะคะ มีเห